มณฑลทหารบกที่ 36 จัดพิธีเปิดโครงการราษฎร์ รัฐ ร่วมใจช่วยภัยแลง ประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 เวลาประมาณ 14 นาฬิกา ณ สนามหน้าแหล่งสมาคมนายทหาร ค่ายพ่อขุนผาเมือง พลตรีสามารถมโนรสมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 36 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการราษฎร์ รัฐ ร่วมใจช่วยภัยแลง ประจำปี 2565 ในการนี้ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์กองร้อยบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 8 กองร้อย ร่วมกับกองพลทหารม้าที่ 1 ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องของจังหวัดเพชรบูรณ์ พัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 16 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำลังพลจิตอาสาร่วมพิธี ยานพาหนะรวมทั้งสิ้น 39 คัน รถบรรทุกน้ำ 19 คัน ภายหลังเสร็จพิธีได้ปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำสำหรับการอุปโภคและบริโภค เพื่อไปแจกจ่ายน้ำในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกอบด้วย 1 พื้นที่ตำบลซอนไพร หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 7 รถบรรทุกน้ำจำนวน 12 คัน คิดเป็นปริมาณน้ำ 72,000 ลิตร 2 พื้นที่ตำบลบ้านโตก โรงเรียนโสตศึกษา รถบรรทุกน้ำจำนวน 7 คัน คิดเป็นปริมาณน้ำ 42,000 ลิตร รวมปริมาณน้ำทั้งสิ้น 114,000 ลิตร การดำเนินกิจกรรมได้ดำเนินการตามมาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ทีมบก.ข่าวบ้านทั่วไทยไพวันน้ำหนาวเพชรบูรณ์รายงาน
So much joy, couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas.